สวัสดีครับฟังข่าวกีฬาวันนี้กันก่อนนะครับไปกันที่เซาท์แฮมป์ตันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้นะครับเซาท์แฮมป์ตันก็ชนะ นิวคาสเซิลไป2-0ได้ประตูจากอดัมส์นาทีที่7อาร์มสตรองนาที82นะครับ ก็ราฟฮาเซนฮูเทิลนะครับกุนซือเซาท์แฮมป์ตันออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอะไรอะไรก็เป็นไปได้นะครับหลังจากเซาท์แฮมป์ตันนั้นขึ้นไปนำ ในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนะครับในประวัติศาสตร์เลยก็พูดง่ายๆก็คือตั้งแต่เปลี่ยนชื่อเนี่ยแหละนะครับ ก็ลูกได้เสียบวก4นะครับผ่านไป8นัดมี16คะแนนแต่ว่าลิเวอร์พูลเลสเตอร์สเปอร์เอเวอร์ตัน4ทีมนี้ก็สามารถแซงเซาท์แฮมป์ตันขึ้นไปได้ในเกมสัปดาห์นี้นะครับ ก็Twitter ของเซาท์แฮมป์ตันบอกว่าขอให้หยุดนับคะแนนได้แล้วนะครับตามนั้นนะครับ พูดละขำนะครับพูดถึงข่าวเลือกตั้งก็ไปติดตามกัน ต่อนะครับเอาข่าวก่อนเดี๋ยวค่อยไปที่ผลบอลวิเคราะห์บอลนะครับโรเบโตมันชินีนะครับโค้ชของทีมชาติอิตาลีนั้นติดโควิด -19 นะครับ ก็กุนซือทีมชาติอายุ 55 ปีคนนี้นะครับคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี 2009 ถึง 2013 มีเชื้อแต่ไม่มีอาการนะครับและตอนนี้ก็กักตัวอยู่ในบ้านที่โรม แต่ก็มองว่าทีมชาติอิตาลีก็ ไม่น่าจะมีเขานะครับในการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติในเดือนนี้ซึ่งจะเจอกับเอสโตเนียโปแลนด์และก็บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนานะครับ ก็ มันชินีคือผู้กอบกู้อิตาลีอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากอิตาลีนั้นถึงกับไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกปี 2018 นะครับ ข่าวประมาณนี้ในส่วนของฟุตบอลไปดูกันที่ผลฟุตบอลกันนะครับ พรีเมียร์ลีกอีกคู่หนึ่งไบรตันเสมอเบิร์นลีย์ไป 0-0 นะครับสงสารคนพากย์นะจริงเอลเช่เสมอเซลตา 1-1 เบรเมนเสมอโคโลน 1-1 ซาซูโอโลเสมออูดิเนเซ่ 0-0 อันนี้ก็พลิกไปนิดนึงนะครับ ลีกเอิงก็สตาร์สบุกแพ้มาร์เซย 0-1 นะครับแชมเปี้ยนชิพคาร์ดิฟแพ้บริสตอลซิตี้ 0-1 FA คัพสักครู่นะครับฮาโรเกตเจอกับ ทีมล่างลงไปสเกลเมอร์สเดลนะครับฮาโรเกตชนะไม่ยาก 4-1 ฮาโรเกตสมาชิกใหม่ของฟุตบอลลีกในปีนี้นะครับ ไปกันที่การวิเคราะห์บอล ในวันนี้กันบ้างนะครับ เอาพรีเมียร์ลีกก่อนเกม ทุ่มครึ่งนะครับเอเวอร์ตันกับแมนยูไนเต็ดคู่นี้ให้เสมอนะครับ 4 ทุ่มพาเลสกับลีดส์คู่นี้มองลีดส์1ลูกนะครับเชลซีกับเชฟยูคู่นี้เที่ยงคืนครึ่งมีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะครับเชลซี3ลูกต้องมา ไม่ลูกเดียวพอขออภัยเพราะว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็ ไม่ถอยเหมือนกันแต่ว่าผลงานดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเจอทีมใหญ่ๆด้วยอะไรด้วยเวสต์แฮมฟูลแลมก็มีดาร์บี้แมตช์ตอนตี 3นะครับ ก็เชื่อใจเจ้าบ้าน นะครับสำหรับ เกมวันนี้ FA ครับเดี๋ยวค่อยสรุปผลแล้วกันนะครับขอข้ามไปแต่วันนี้มี FA ครับ ตลอดเลยก็ใน BBC ประมาณนี้ก็ พยายามจะถ่ายหลายคู่หน่อยนะครับ เอาแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับก็ทุ่มครึ่งเรดดิ้งกับสโต๊ก 4 ทุ่มเบอร์มิงแฮมบอร์นมัธแบล็คเบิร์นควีนส์ปาร์คเบรนท์ฟอร์ดโบโรดาร์บี้บาร์นสลีย์ ฮัดเดอร์สฟิลด์ลูตันนอริชสวอนซีฟอเรสต์วีคอมรอตเทอร์แฮมเปรสตันเวนส์เดย์มิลวอลวัตฟอร์ดคอเวนทรีนะครับ ลีกเอิงกันบ้างมีบอกโดกับมงเปเลียคู่นี้เล่นกัน5 ทุ่มยัง มองทีมเจ้าบ้านอยู่นะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงกับแรนส์คู่นี้ตี 3ก็ ยังเชื่อใจเจ้าบ้านนะครับที่ผลงาน ดีขึ้นนะครับ บุนเดสลีกาก็ 3 ทุ่มครึ่ง นะครับ มีเอาส์บวกกับแฮร์ธาคู่นี้ทีมเยือนนะครับไมซ์กับชาวเก้คู่นี้มองเจ้าบ้าน นิดหน่อยแต่ออก3หน้าได้เลยคู่นี้นะครับไลซิกไฟบวกคู่นี้เจ้าบ้านนะครับ ยูเนียนเบอร์ลินกับบีเลฟิลคู่นี้ก็มองเจ้าบ้านเหมือนกันแฟรงก์เฟิร์ตกับ สกากับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับคู่นี้ก็ยังมอง ยังมองทีมเยือนเล็กน้อยแต่ออก3หน้านะครับแล้วก็เที่ยงคืนครึ่งดอร์ทมุนด์กับบาเยิร์นเหมือนปิดประตูมันเหมือนปิดประตูแพ้ช่วงหลังๆดอร์ทมุนด์นะครับเมื่อเจอกับบาเยิร์นก็ยังคิดว่าทีมเยือนน่าจะเอาอยู่นะครับเซเรียอาอิตาลีมี3ทุ่มนะครับกายารีกับซามโดเรีย คู่นี้มองเจ้าบ้านนะครับเบเนเวโตกับสเปเซียคู่นี้ก็ยังมองเจ้าบ้านเพราะว่ามันเจอสเปเซียไงแต่ผลงานโอเคมันแพ้มาติดๆกันก็จริงนะครับปาม่ากับฟิออเรนติน่า ก็ คู่นี้ก็สนใจทีมเยือนอยู่นะครับกายารีเตะ3ทุ่มเบเนเวโตเที่ยงคืนปาม่าตี 2:45นะครับมีโปรตุเกสก็4ทุ่มตอเรล่ากับซันตาคลาร่ามอเรเนนเซ่กับปากอสเฟไรล่า ตอน4ทุ่มครึ่งฟามาริซามาริติโมคู่นี้ตี 1กิมาไลช์กับสปอร์ติ้งลิสบอนคู่นี้ตี 3ครึ่งนะครับลาลิก้าก็2ทุ่มเอสกาเอบาคู่นี้ก็ จริงๆก็แอบมองทีมเยือนแต่ออกเสมอนะครับบาซ่ากับเบติสตอน 4ทุ่ม 15บาซ่าควรจะชนะเป็นอย่างยิ่งผมมองว่าทำได้นะครับ เซบีย่าโอซาซูน่าคู่นี้เจ้าบ้านดีกว่านะครับแอตมาดริดกับ กาดิสคู่นี้ยังมองเจ้าบ้านอยู่เซบีย่าเตะเที่ยงคืนครึ่งนะครับแอตมาดริดเตะตี 3นะครับ อันนี้แถมเนเธอร์แลนด์นิดนึงนะครับ 4ทุ่มครึ่งเดนฮากับทเวนเต้เที่ยงคืน45เบนโลกับเฮราเคลสตี 3วอลไบกับสปาร์ตานะครับนี่คือ ฟุตบอลนอกนะครับตอนนี้ก็เพิ่มข่าวฟุตบอล ไทยขึ้นมานะครับ ก็ มีข่าวออกมาเฉพาะในฤดูกาลนี้นะครับไทยลีกยืนยันว่าในเลก2จะเปลี่ยนผู้เล่นต่างชาติได้สูงสุด5คนนะครับใช้เฉพาะปีนี้เพราะประเด็น ใน เรื่องของโควิดนะครับแต่เปลี่ยนนี้ไม่ได้หมายถึงเปลี่ยนตัวในเกมนะครับแต่หมายถึงว่า ยืนยันว่า ตลาดซื้อขายนักเตะเปลี่ยนผู้เล่นได้10คนแบ่งเป็นไทย5และต่างชาติไม่เกิน5คนรวมทุกโควต้านะครับก็ เพื่อย้ายทีมเพื่ออะไรด้วยแบบนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันใน ตลาดซื้อขายอีกทีหนึ่ง ก็วันนี้มีการแข่งขันช้าง FA Cup นะครับ หลายๆคู่ที่ออก YouTube ทางการแน่ๆนะครับก็จะมีเกมระหว่างเมืองกาญยูไนเต็ดกับน้ำพองซิตี้คู่นี้เล่นกันบ่าย3นะครับแล้วก็ 5 โมงเย็นก็แชมป์มากที่สุดของรายการนี้นะครับราชประชาเจอกับเทโรคู่นี้เล่นกัน 5 โมงก็ ทีมใกล้ๆนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวพูดล่วงหน้าไปเลยแล้วกันนะครับก็บ่าย3เป็นวัดโบสถ์กับบ้านค่ายนะครับ5โมงเป็นเชียงใหม่ FC กับอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็6โมงอุดรธานี FC กับ BG นะครับที่จะถ่ายทอดสดอันนี้ทางการนะครับ ก็ ตอนนี้การที่มี การเปิดโอกาสให้ทีมแต่ละทีมถ่ายทอดสดด้วยตัวเองก็จะเป็นการสร้างนักพากย์ประจำทีมขึ้นมาก็จะมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับอาจจะคล้ายๆกับสหรัฐอเมริกานั่นแหละนะครับที่แบบนักพากย์แต่พวกนี้ก็คืออนุญาตให้เชียร์ทีมตัวเองได้ไงมันก็ไม่ได้ ผิดแปลกอะไรแต่อาจจะแปลกสำหรับคนที่ยังไม่ชินอะไรแบบนั้นนะครับ ส่วนตาราง FA Cup ก็ไปดูกันเองเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะสรุปผลให้นะครับ64ทีมสุดท้ายของ FA Cup บุรีรัมย์ก็ไปดูใน ASP เอานะครับตามข่าวที่ ออกมาผมดูจากข่าวฟุตบอลหมดแล้ว นะครับ ไปกันที่ข่าวกีฬาอื่นๆกันบ้างเดี๋ยวขอคริกเก็ตก่อนนะครับคริกเก็ตเมื่อวานนี้เอาทีมชาติก่อนก็ได้นะครับ ปากีสถานเจอกับซิมบับเวในเกม 2020 เมื่อวานนี้นะครับ เอาขออภัยเกมจะ ขออภัยไม่ใช่เมื่อวานเกมวันนี้นะครับเวลา 17:30 น.ที่ราวาปินดีเหมือนเดิมปากีสถานกับซิมบับเวนะครับแต่อย่างที่ว่าก็คือเกม1วันนี้ปากีสชนะไปแค่2เกมต่อ1นะครับ ก็ จริงๆก็คือไม่น่าพอใจเท่าไหร่เกม อินเดียเมื่อวานนี้นะครับรอบ แรกแพ้คัดออกนะครับบังกาลอตี131เมื่อวาน AB de Villiers ครับตี56อารอนฟินตี32นะครับแต่วิรัตโคลีนออกเร็วไปหน่อยตีได้แค่6นะครับ คนที่ดีของ ในส่วน ไฮเดราบัดเองก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเจสันโฮเดอร์นั่นเองนะครับเจสันโฮเดอร์3 wicket เสีย25นะครับ ไฮเดราบัดก็ ตีได้ตามเป้าหมายนะครับเหลืออีก เหลืออีกตีชนะขนาดเหลืออีก2ลูกเอ้ยเหลืออีก3ลูกขออภัยนะครับก็จริงๆเดวิดวอร์เนอร์ตีได้17ก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าได้ส่วนเคนวิลเลียมสัน50นะครับ แล้วก็เจสันโฮลเดอร์24อีกคนนึงก็ นักคริกเก็ตชื่อว่า มานิชปัตนีนะครับได้24เหมือนกันในส่วนของบังกาลอร์ก็ โมฮัมเหม็ดซิราตนะครับ2 wicket เสีย28นะครับแต่ว่า หลายคนก็ทำ wicket ไม่ได้เลยอะไรแบบนั้นนะครับคนที่ดูจะ หนักที่สุดก็ในส่วนของ นับดีฟไซนี่นะครับ0 wicket เสีย31แล้วแพ้ในที่สุดนะครับอดัมแซมป้าจริงๆก็ รั้งไว้นะครับ1 wicket เสีย12นะครับตามนี้คริกเก็ตยาวมากนะครับ ไปกันที่ กีฬาอื่นๆกันบ้างนะครับเอา ในส่วนของคริกเก็ตอีกข่าวหนึ่งคากิโซราบาดานะครับกลับมาเล่นให้แอฟริกาใต้ในเกมที่จะเจอกับแชมป์โลกอังกฤษในปลายเดือนนี้นะครับ เขาเจ็บไปเมื่อเดือนมีนาคมแล้วก็พักรักษาตัวตลอดเลยแต่ว่าประเด็นเรื่องของโคโรนาไวรัสทำให้เขาไม่ได้ ถึงกับพลาดเกมทีมชาติไปแต่อย่างใดนะครับควินตันเดอะก๊อกจะเป็นกัปตันนะครับแล้วก็ฟาบดูเปซิสอดีตกัปตันก็ร่วม เล่นด้วยให้กับทีมนะครับค่อยว่าปลายเดือน ทีมรักบี้ของนิวซีแลนด์ตอนนี้ประสบปัญหาการเงินนะครับและ ต้องใช้ งบประมาณฉุกเฉินมา จัดการสถานการณ์ของทีมในเวลานี้นะครับอย่างหนึ่งก็คือทีมกำลังมองหานักลงทุน ภาคเอกชนอยู่นะครับเพื่อมาสนับสนุนทีมของตัวเองนะครับ ก็คือเจ้าของ หลัก ของทีมรักบี้นิวซีแลนด์ก็คือมันจะมีผู้สนับสนุนหลักที่เข้ามาในไม่ช้านี้ นะครับก็ จริงๆมันไม่น่าจะหยุด ในส่วนของผลงานของทีมได้เข้าจริงแต่ว่า มันก็ต้องใช้เงินกันหน่อยนะครับเพราะว่าทีมรักบี้นิวซีแลนด์ก็คือแข็งแกร่งที่สุดใน โลกนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันเอาจักรยานกันบ้างโบโยต้าเมื่อวานนี้ปริมอสโลกริชนั้นขยายเวลานำออกไปนะครับเพราะว่าไปเข้าในกลุ่ม ผู้ยังก็เข้าในกลุ่มผู้นำอยู่แหละแต่เมื่อวานผู้ชนะเป็นแมกนัสนิลเซนจากเดนมาร์กนะครับ โลกริชที่2รุยคอสตาที่3ก็ โลกิชกับคาราปาสนะครับที่ แย่งแชมป์กันอยู่ก็เข้ามาในกลุ่มผู้นำเหมือนกันโลกริชนำ45 วินะครับนำฮิวส์คาฟี่53แต่มาติน1นาที48เอนริกมา3นาที29นะครับเสาร์อาทิตย์นี้แล้วจบแล้วสำหรับจักรยานเวลต้าประจำปีนี้นะครับยังมีกีฬาอื่นอีกเอาเทนนิสกันก่อนนะครับ รอบก่อนรองชนะเลิศที่เบอร์ซี่นะครับการแข่งขันปารีสมาสเตอร์สก็ รอบ8คนนะครับมิลอส ราโอนิชชนะอูโกฮุมแบร์6-3 3-6 7-6 ไทเบรก9-7นะครับ ก็ใช้ไทเบรก แย่งกันเซตสุดท้ายอีกคู่หนึ่งนะครับดานิลเมดเวเดฟชนะเดียโกชวาสปัน6-3 6-1นะครับคู่ที่ข้ามคืนมาเป็นอเล็กซานเดอร์สเวเรฟชนะสไตน์วารินกา6-3 7-6 ไทเบรก7-1อีกคู่เป็นราฟาเอลนาดาลชนะปาโบรคาเลโยปุสตา4-6 7-5 6-1นะครับ ก็ เกมวันนี้นะครับ ดานิลเมดเวเดฟเจอกับมิลอสราโอนิชเล่นก่อนราฟาเอลนาดาลเจอกับอเล็กซานเดอร์สเวเรฟนะครับสำหรับประเภทคู่นะครับ เพศคู่ก็สำคัญนะครับก็มีฮูเบิร์ตเฮอร์คาสกับเฟลิกซ์ออเกอาเรียซิมนะครับเจอกับลูคัสคูโบกับมาเซโลเมโลนะครับ คู่จะเล่นก่อนเดี่ยว2คู่แล้วก็จะจบด้วยคู่นี้ก็คือเอดูอา โรเชวาเซลินร่วมกับเจอร์เกนเมลเซอร์เจอมาเตปาวิชกับบรูโน่ซัวเรสนะครับนี่คือ ประเภทชายที่เบอร์ซี่นะครับ ไปกันที่ สนุกเกอร์กันบ้างนะครับก็ เมื่อวานนี้การแข่งขัน Champion of Champions นะครับเอาผลรอบ 8 คน ซะหน่อยนะครับ ก็นิวโรบสันชนะติงจุนฮุย6-4นะครับมาร์คเซลบี้ชนะไคเรนวิลสัน6-5จอห์นทรัมป์ชนะเดวิดกิลเบิร์ต6-3มาร์คอเลนชนะรอนนี่โอซาลิแวน6-3นะครับอันนี้อาจจะเป็นข่าวถัดไปก่อนวันนึงแต่ขอรายงานไปด้วยกันนะครับรอบรองเล่นไปแล้วคู่หนึ่งก่อนหน้านี้นะครับนิวโรบสันชนะมาร์คเซลบี้6-5นะครับแล้วก็เหลือจะทรัมป์กับ มาร์คอเลนอยู่นะครับ เล่นกัน6ใน11เฟรมรอบชิง เล่นกัน ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบอีกทีหนึ่ง ข่าวอีกอันนึงก็คือปาเป้าทีมชาติชิงแชมป์โลกนะครับปีนี้ไปจัดกันที่ซาลซ์บวร์กประเทศออสเตรียนะครับเมื่อวานการแข่งขันใน รอบแรกก็ ทีมวางก็ยังเข้ารอบกันไปได้หมดนะครับเอาแต่ที่ ทีมวางที่ตกรอบไปอย่างเช่นไอร์แลนด์เหนือนะแพ้กับแคนาดาไป2-5นะครับก็คือ เล่นเกมหนึ่งก็ชนะก็ได้1คะแนนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็แคนาดาก็ล้มไอร์แลนด์เหนือไปได้นะครับ อีกทีมที่โดนล้มเหมือนกันไอร์แลนด์เมื่อวานนี้นะครับแพ้ออสเตรเลียไป2-5แต่ออสเตรเลียมันก็มีคุณภาพอยู่นะครับ รอบ16ทีม นะครับรอบ2เนี่ยแหละนะครับก็อังกฤษเจอลิทัวเนียออสเตรียกับโปรตุเกสแคนาดากับนิวซีแลนด์เบลเยียมกับลัตเวียเวลส์กับสกอตแลนด์นะครับบ้านใกล้เจอกันนะครับออสเตรเลียกับโปแลนด์เนเธอร์แลนด์กับสเปนเยอรมนีกับกรีซนะครับก็ผู้ชนะจะได้ไปเล่นในวันสุดท้าย8ทีมเล่นให้จบเลยนะครับเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบอีกทีนึงนะครับ เอาข่าว หมดแล้วในฝั่ง ยุโรปและเอเชียนิดหน่อยนะครับไปฝั่ง อเมริกากันบ้างนะครับ Boston Red Sox ทีมเบสบอลนั้นกลับไปจ้างอเล็กซ์โครานะครับหัวหน้าโค้ชชุดแชมป์ปี 2018 กลับมาอีกครั้งแต่ว่าเขาออกไปจากประเด็นเรื่องโกงสัญญาณนะครับ ของฮิวสตันและก็บอสตันด้วยเอาเข้าจริงนะครับก็ความเห็นค่อนข้างแตกนะครับในกลุ่มสังคมของ แฟน Red Sox นะครับก็ โคราบอกว่าดีใจที่ได้กลับมาคุมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลย ตามนั้นหลังจากหายไปฤดูกาลหนึ่งนะครับจากประเด็นเรื่องสัญญาเนี่ย อย่าง โค้ชบางคนที่ได้แชมป์แล้วเคยหายไปจากกรณีต่างๆก็อย่างเช่นชอนเพตันนะครับของ New Orleans Saints เมื่อปี 2012 นะครับ ยังมีเบสบอลอีกจัสตินเทอร์เนอร์นะครับเบส3ของ Dodgers ที่มีประเด็น เรื่องของ ติดเชื้อลงมาฉลองกับเพื่อนจะไม่ได้รับการลงโทษจากลีกนะครับแต่ก็ ติดใจเนาะทำไมมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ก็ ในส่วนของประธานร็อบแมนเฟรดบอกว่า พฤติกรรมของเทอร์เนอร์คือตั้งใจจะออกมาอยู่แล้วจริงๆเพื่อนก็ให้ออกมานั่นแหละนะครับ แล้วก็ เพื่อนก็คงบอกว่าเขาก็ขอรับความเสี่ยงได้ในจุดนี้นะครับ ก็ เทอร์เนอร์บอกว่าเขาชมเกม2อินนิ่งสุดท้ายกับภรรยาในสำนักงาน ของหมอเนี่ยในคลับเฮาส์นะครับ แล้วก็ รีบๆถ่ายรีบกลับแต่ว่าฟังข่าวแล้วบางทีมันรู้สึกขัดแย้งกับตัวเองอะไรแบบนั้น แต่ที่เนี่ยจัสตินเทอร์เนอร์นะครับก็อายุ35จะ36วันที่23พฤศจิกายนนี้นะครับแต่ตอนนี้เป็นฟรีเอเย่นต์แล้วหลังจากหมดสัญญาฉบับล่าสุดกับทีมแชมป์อย่าง LA Dodgers นะครับมันก็ติดอกติดใจเนาะเรื่องการออกมาฉลองอะไรจุดนี้นะครับ ในส่วนของ Pittsburgh Steelers นะครับใน NFL ก็โค้ชไมค์ทอมลินโดนปรับไป 100,000 เหรียญนะครับแล้วก็ ทีมโดนปรับไปอีก 250,000 เหรียญนะครับเนื่องจากว่า โค้ชนั้นใส่หน้ากากไม่ถูกต้องนะครับในเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ ก็คือลีกตอนนี้ปรับได้ปรับไปนะครับในส่วนกรณีโควิด -19 อันนี้ก็มันก็เพื่อความ มันจะมองเรื่องความเหมาะสมด้วยไหมก็อีกเรื่องหรือว่าการตรวจเชื้อมันก็ทำกันตามปกติมันก็ตีกันไปหมดเรื่องพวกนี้นะครับว่า LV Raiders นี่ก็โดนปรับหลัง R เลยเสียสิทธิ์ดราฟไปด้วยนะครับ ข่าวท้ายๆวันนี้แล้วนะครับ ฤดูกาลใหม่ของ Pac-12 นะครับในการฟุตบอลมหาวิทยาลัยก็จะเปิดในสัปดาห์นี้แต่เลื่อนไปแล้วเกมหนึ่งก่อนหน้านี้เสนอไปแล้วนะครับ อีกเกมหนึ่งที่เลื่อนก็คือยูทาห์กับอาริโซนาที่ เมืองซอลต์เลกซิตี้นะครับ ใน ที่ควรจะได้เล่นในวันพรุ่งนี้นั่นแหละนะครับเนื่องจากประเด็นเรื่องเชื้อโควิดก็ อย่างว่าก็คือ2ทีมที่ไม่ได้เล่นมันก็เสียโอกาสไปนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ คาดว่าจะได้ลุ้นอะไรมากอยู่แล้วอะไรแบบนั้นนะครับ ในส่วนของเกม ใน สัปดาห์นี้ของอเมริกันฟุตบอลมหาวิทยาลัยนะครับที่อัดเทปอยู่นะครับ ก็ มีเกมที่เล่นกันในเช้าวันนี้มีไมอามี่อันดับ 11 ไปเยือนนอร์ทแคโรไลนาสเตทนะครับแล้วก็บริแฮม ยังนะครับไปเยือนบอยสเตทนะครับไมอามี่อันดับ 11 BYU อันดับ 9 นะครับ เกมของทีมมีอันดับที่น่าสนใจในวันนี้นะครับก็ เริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนครับอินเดียนารับมิชิแกนนะครับ SMU ไปเยือนเทมเพิล USC รับอาริโซนาสเตทนะครับนี่คือเกม เที่ยงคืน หลักๆตี 2:30 เป็นมาแชลรับ UMass นะครับ UMass ก็ต้องหาโปรแกรมเองนะครับ หลังจากที่ไม่ได้สังกัดกับ conference ไหนก็พยายามเล่นให้ได้ก่อนแม้ผลงานจริงๆก็ไม่ค่อยดีมากก็ตามแต่ ก็เพื่อให้มีเกมในมือนะครับตี 3:30 เป็นจอร์เจียที่ 5 รับฟลอริดาที่ 8 นะครับเป็นเมนูเปิดที่ดีสำหรับตอนค่ำนะครับ ค่ำของเขาเช้าของเรานะครับตี 3:30 ยังมีอีกซินซินเนติที่ 6 เจอฮิวสตันนะครับโอคลาโฮมาที่ 19 เจอแคนซัสนะครับตี 4 เป็นแคนซัสสเตทรับที่ 14โอคลาโฮมาสเตทนะครับ 7 โมงเช้าเป็นเซาท์แคโรไลนารับเท็กซัส A&M ที่ 7 นะครับ ที่ 17ไอโอวาสเตทรับเบเลอร์นะครับ 7 โมงครึ่งเป็นนอเทอร์ดัมที่ 4 รับเคมสันที่ 1 นะครับ คู่ใหญ่ในเดือนพฤศจิกายนทีเดียวนะครับ 7 โมงครึ่งเหมือนกันเป็นโอไฮโอสเตทที่ 3 เจอกับรัตเกอร์สนะครับและก็โอเรกอนที่ 12 รับสแตนฟอร์ดนะครับ และก็ 8 โมงเป็นคอสตัลแคโรไลนารับเซาท์อลาบามานะครับ ก็ทีมมีอันดับไม่เล่นก็เป็นวิสคอนซินนะครับที่ควรจะรับเพอร์ดิวแต่ว่าไม่ได้เล่นในสัปดาห์นี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ มหาวิทยาลัยหมดแล้วนะครับก็ ติดตามกันด้วยยังมี กีฬาอื่นๆอีกพอสมควรนะครับใน วันนี้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ